ความทุกข์นี่มัน ไม่เข้าใครออกใครนะ จะเป็นคนยากดีมีจน นะก็ เจอทุกข์ได้ทั้งนั้น แล้วก็ จะเป็นพระแม่ชีหรือฆราวาสนะ ก็มีสิทธิ์นะเจอทุกข์ได้ทั้งนั้น เด็กผู้ใหญ่คนแก่ ความทุกข์นี่มันไม่ได้เลือกที่รักมักที่ชังนะ เกิดขึ้นได้ทั้งนั้น แม้กระทั่งคนดีและคนชั่ว ก็ใช่ว่าจะหนีความทุกข์พ้น นอกจากไม่เข้าใครออกใครแล้วมันยังไม่ รู้จักเวลาด้วย เช้าสายบ่ายเย็นเนี่ยอันนี้ มันไม่สนนะ หรือว่า ในยามที่เจริญ ในยามที่ตกอับ ในยามที่ประสบความสำเร็จนะ ก็มีสิทธิ์นะเจอความทุกข์ หรือว่าในยามที่ตกอับแม้ว่าจะ เจอทุกข์ หลายทางแล้วบางทีอาจจะเจอ ทุกข์ใหม่ซ้ำเข้าไปอีกนะ อันนี้เรียกว่ามัน ไม่มีเวลา เกิดขึ้นได้ทั้งในยามขาขึ้นในยามขาลง บางที ในวันที่ดูเหมือน จะเป็นวันพิเศษนะ เป็นวันที่อะไรๆก็ดูดีไปหมด แต่จู่ๆเนี่ยก็เหมือนกับนรกแตกนะ อย่างตอนที่เกิดสึนามิเนี่ย เมื่อปี47เนี่ยนะโอ้ เช้าวันนั้นเนี่ย26 ธันวาเนี่ยอากาศดีมากเลยนะ ที่พังงาภูเก็ต เขาหลักเนี่ย อากาศดีนะคนก็เพิ่ง เฉลิมฉลองคริสต์มาส นั่นน่าเป็นวันที่ มีความสุขแล้วก็น่าจดจำ แต่จู่ๆมันก็ เหมือนกับนรกแตกนะโอ้โห สึนามิคลื่นยักษ์นี่ซัดกระหน่ำ คนตายนี่กัน 5-6 พันคนนะ ในช่วงเวลาไม่นาน ต้องเอาแน่นอนไม่ได้นะ คาดการไม่ถูก แต่เราก็รู้แน่ว่าเนี่ย มันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้กับทุกคน ไม่วันนี้ก็วันหน้า และเมื่อมันเกิดขึ้นนะกับเราเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นทุกแบบใดก็ตามนะ ซึ่งส่วนใหญ่มันก็หนีไม่พ้นสองอย่างเนี่ยนะ พลัดพรากจากสิ่งที่รักประสบกับสิ่งที่ไม่รัก แล้วก็วนเวียนอยู่กับ 4-5 เรื่องนี้แหละ ทรัพย์สินเงินทองบ้างละ ร่างกาย เช่นสุขภาพ หรือว่า ความสวยความงาม ความหนุ่มความสมาร์ท หรือไม่ก็เรื่องงานการการเรียน หรือความสัมพันธ์ พลัดพรากจากสิ่งที่รัก เช่นเงินทองสูญหาย คนรัก เลิกลากัน ผู้มีพระคุณ ตายจากกัน หรือว่าเจ็บป่วย เจ็บป่วยนี่มันก็ อยู่ในข่ายนะประสบกับสิ่งที่ไม่รัก สิ่งที่ไม่รักคือความเจ็บความป่วย ความต่อว่าด่าทอ อุปสรรค ที่เกิดขึ้นกับงานการ เวลามันเกิดขึ้นเนี่ย มันก็ธรรมดานะคนเราก็พยายามที่จะหาทางออกจากทุกข์ แต่ไม่ว่าจะหาทางออกอย่างไรก็อย่าลืมนึกถึงธรรมะนะ แต่คนส่วนใหญ่เนี่ยเวลามีความทุกข์เนี่ย ไม่ค่อยได้นึกถึงธรรมะเท่าไหร่นะ เช่นพอเงินหายนี่ก็ จะสนใจแต่ว่านี่ จะหาเงินคืนได้อย่างไรนะหรือใครเอาไป ก็พยายามหาของที่หายไปให้กลับคืนมา บางทีเกิดความเจ็บความป่วยขึ้นมาก็ ตีโพยตีพายโวยวายทำไมต้องเป็นฉัน เวลามีคนมาต่อว่าด่าทอนะก็คิดแต่ว่าจะ ตอบโต้กลับ นะให้หนำใจ นะเขาว่าเราแรง เราก็จะว่าให้แรงหนักกว่านั้น ก็คิดไปในแง่นี้ หรือถ้ากลุ้มอกกลุ้มใจนะก็คิดแต่ว่าจะหาทางดับความกลุ้มได้อย่างไร บางทีก็เข้าไปหาสุรายาเสพติด แต่ไม่ค่อยได้นึกถึงธรรมะเท่าไหร่ หรือไม่ได้นึกถึงธรรมนะ ธรรมหรือธรรมะนี่ก็มันก็มีอยู่สองอย่างนะ อย่างแรกคือสัจธรรม ความไม่เที่ยงความไม่จีรัง รวมทั้ง ความจริงที่ว่ามันไม่มีอะไรที่เป็นของเราเลย นึกถึงความจริงหรือสัจธรรมอย่างนี้เอาไว้บ้าง มันก็ช่วยทำให้ทำใจได้ว่า ไอ้ความเจ็บป่วยนี่มันก็ เป็นเพราะสังขารร่างกายมันไม่เที่ยง หรือการที่งานการมันไม่สำเร็จไม่เป็นไปดังใจหวังก็เพราะมัน ไม่อยู่ในอำนาจบังคับบัญชาของเรา หรือว่าทรัพย์สินเงินทองนะมันเกิดสูญเกิดเสียเกิดเสื่อมไปนะ ก็ระลึกได้มันไม่ใช่ของเราอย่างแท้จริง เราก็แค่หยิบยืมมา ชั่วครั้งชั่วคราว แต่ในยามที่ทุกข์มากเนี่ย บางทีมัน นึกไม่ออกนะสัจธรรมหรือว่าถึงนึกออกเนี่ยแต่ว่าใจมัน ไม่คล้อยตามด้วย เหตุผลนะยอมรับนะ ยอมรับด้วยเหตุผลว่าเนี่ยอะไรแล้วก็ไม่เที่ยง ไม่มีอะไรที่เป็นของเรา แต่ใจมันไม่คล้อยตามมันไม่ยอมรับ แต่ว่าถ้าว่าอย่างน้อยนึกถึงสิ่งที่เป็นธรรมะอีกข้อหนึ่งนะ นอกเหนือจากสัจธรรมก็คือคุณธรรม คุณธรรมในที่นี้หมายความถึงธรรมะที่เป็นคุณนะ ธรรมะที่เป็นประโยชน์ เช่นสติ สมาธิ ขันติความอดทน รวมทั้ง การรู้จักปล่อยวางหรือการให้อภัย ถ้านึกถึงคุณธรรมเหล่านี้ไว้บ้าง แล้วก็เอามาใช้ ในยามที่เกิดทุกข์ เช่นขณะที่ฟูมฟาย คร่ำครวญ ตั้งสติให้ได้ กลับมารู้เนื้อรู้ตัว หรือว่า จักปล่อยรู้จักวางบ้าง สิ่งที่เสียไปแล้วก็ ปล่อยมันไปจากใจ หาใหม่ เป็นต้นเนี่ยหรือว่าใครก็มาต่อว่าด่าทอ แทนที่จะ โต้กลับด่ากลับก็ให้อภัยเข้าไปซะ มันก็ทำให้ ความทุกข์เบาบางลง อย่างน้อยๆมันก็ไม่ใช่เป็นการซ้ำเติมตัวเอง อย่างเช่นถ้าเกิดเจ็บป่วยขึ้นมาเนี่ย ถ้าว่าเราไม่มีสติหรือว่าไม่เอาธรรมะมาใช้เนี่ย ในการ ปรับใจของตัวเอง มันก็กลายเป็นการซ้ำเติมตัวเองนะคือแทนที่จะป่วยกายอย่างเดียวก็ป่วยใจด้วย แทนที่จะเสียแต่ทรัพย์มันก็ เสียใจเสียสติก็มี แล้วก็พานให้เสียอย่างอื่นตามมาเช่นเสียสุขภาพเพราะกินไม่ได้นอนไม่หลับร่างกายเสื่อมโทรม งานการก็ทำไม่ได้เสียงานก็อีก บางทีเสียเพื่อนด้วยนะเพราะไปทะเลาะกับเพื่อนอารมณ์ไม่ดี ก็พูดไม่ถูกหูก็ด่าเขากลับ เขาตั้งใจจะหยอกจะเย้า แต่เราไม่มีอารมณ์นะ เพราะกำลังเศร้ากำลังโศกกำลังหงุดหงิดนะ ก็ด่ากลับนะทะเลาะเบาแวงกันเสียเพื่อนอีก แทนที่จะเสียแค่ทรัพย์เนี่ยก็ เสียใจเสียสุขภาพเสียงาน เสียเพื่อนเสียความสัมพันธ์ บางทีเสียผู้เสียคนตามอีกนะ เพราะว่าขาดสติ เนี่ยเราซ้ำเติมตัวเองด้วยวิธีเนี่ย ด้วยการที่ ไม่รู้จัก นำเอาธรรมะมาใช้ อย่างน้อยๆก็ให้มีสติเอาไว้ นะหรือว่าถ้าทำได้มากกว่านั้นก็ปล่อยวางไป ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะแต่ว่า ถ้าหากว่าเรา นึกถึงธรรมะเอาธรรมะมาใช้ไม่ว่าจะเป็นสัจธรรมหรือคุณธรรม อย่างน้อยๆมันก็ไม่ซ้ำเติมตัวเอง หรืออาจจะดีกว่านั้นนะคือว่ามันทำให้ ผ่อนหนักให้เป็นเบา ถ้าซ้ำเติมตัวเองนี่บางทีทุกข์มันคูณ3เลยนะ ป่วยกาย ไม่พอป่วยใจเนี่ยนะทุกข์คูณ3เลย แต่ถ้าเกิดว่าเรารักษาใจให้ดีด้วยคุณธรรมหรือด้วยสัจธรรม ความทุกข์มันก็ลดลงนะ ทุกข์ก็หาร3หรือว่ามีสติขึ้นมามีสมาธิ รู้จักรักษาใจ ให้มีสมาธิมันก็สงบเย็น ความเจ็บป่วยทางกายก็ทุเลาเบาบางอันนี้เรียกว่า หนักกลายเป็นเบา ทุกข์นี่มันก็หาร3เรื่องที่ยิ่งกว่านั้นนะดียิ่งกว่านั้นคือว่า ร้ายกลายเป็นดีนะ ก็คือว่า สามารถจะหาประโยชน์หรือเห็นประโยชน์ ของความทุกข์ได้ อย่างเช่นบางคนก็ เห็นธรรมนะจากทุกข์ที่เกิดขึ้น ทรัพย์สมบัตินี่มันไม่ใช่ของเราเลยนะ วันดีคืนดีมันก็ถ้าไม่มีคนเอาไป ไฟก็ไหม้น้ำก็ท่วม มันมาอยู่กับเราเพียงแค่ชั่วคราว ถ้าไม่เจอความสูญเสียมันก็ไม่เห็นธรรม หรือบางคนก็เห็นเลยนะเจ็บป่วยนี่มันก็ทำให้เรารู้เลยนะว่า สังขารนี่ไม่ใช่ของเรา หรือมาเตือนให้เรา ตระหนักถึง ความเจ็บป่วยที่จะรุนแรงมากขึ้นนะอันนี้ มันเป็นแค่สัญญาณเตือนนะวันนี้ก็แค่ล้มหมอนนอนเสื่อเพราะว่าเป็นไข้ แต่วันหน้านี่อาจจะพิกลพิการเลยก็ได้ หรือว่าติดเตียงเลยนะ ล้มหมอนนอนเสื่อเนี่ยจะแค่ไม่กี่วัน แต่ถ้าไม่เฉลียวใจนะ ไม่เอาความเจ็บป่วยมาสอนใจเนี่ย ยังหักโหมทุ่มเท แถมยังปล่อยใจให้เครียด นะ ยืดเยื้อเรื้อรังเนี่ย มันจะไม่แค่ล้มหมอนนอนเสื่อนะมันจะกลายเป็นติดเตียงไปเลย พิกลพิการหรือว่าป่วยหนัก อันนี้ก็เรียกว่านะ ความเจ็บป่วยมาเป็นครูสอนเรา หรือบางทีเห็นยิ่งกว่านั้นนะว่า สังขารร่างกายนี่ไม่ใช่ของเราเลย อย่างที่อาจารย์พุทธทาสบอกว่าเนี่ยความเจ็บป่วยมาเตือนให้เราฉลาด ฉลาดในเรื่องของสังขาร บางคนนะ ตอนเด็กๆเนี่ย ชีวิตลำบากมาก เพราะว่าพ่อเนี่ยไม่ค่อยดูแลใจใส่เรียกว่าทิ้งครอบครัวไปเลย เพราะว่าไป หลงติดเมียน้อย ปล่อยให้แม่นี่ต้องเลี้ยงดูลูกๆหลายคน ลูกก็ แทบจะ ต้องหาเช้ากินค่ำเลยก็ว่าได้ เรียนหนังสือไม่พอต้องหาเงินขายของขายลอตเตอรี่ เพื่อได้มีเงินมาประทังชีวิต มีข้าวกินครบ3 มื้อแต่มี เงินไปเรียนหนังสือด้วย โอ้ยที่ลำบากนะ ต้องหาเงิน มาส่งเสียตัวเองส่งเสียน้อง นะตั้งแต่เป็นนักเรียน เข้ามหาวิทยาลัยก็ยัง ต้องหาเงินนะ ผลิตของมาขายเสื้อยืด เข็มขัดรองเท้าเนี่ยมาขาย แต่ตอนหลังก็มีทักษะ นะมีความสามารถในทางธุรกิจมากขึ้น จนกระทั่งสามารถจะเป็นเจ้าของกิจการเนี่ยระดับ100 ล้านทีเดียว ชีวิตที่ผ่านไปก็ทำให้ เกิดความเห็นใจนะ แล้วก็เกิดการให้อภัยผู้ที่เป็นพ่อ พอให้อภัยผู้ที่เป็นพ่อนะ นอกจากจะไม่เกิดความโกรธแค้นแล้ว กลับกลายเป็นขอบคุณนี่นะ ขอบคุณที่ พ่อทำให้เรามีวันนี้นะ ตอนพ่อจะตายนี่ก็ บอกกราบพ่อนะกราบอกพ่อนะ ว่าเป็นพ่อป้านะผมจึงมีวันนี้นะ วันนี้ในที่นี้เนี่ยมันไม่ได้แค่เป็นพ่อป้าทำให้ผมได้เกิดมา แต่เป็นพ่อป้าเนี่ย เป็นแบบเนี้ยทำให้ผมเนี่ย ต้องรู้จักพึ่งตัวเองพึ่งลำแข้งของตัวเอง จนกระทั่งมีความเข้มแข็งมีประสบการณ์ จนกระทั่งสามารถประสบความสำเร็จในธุรกิจ อันนี้ก็เรียกว่า ความทุกข์ยากในวัยเด็กเพราะว่าพ่อไม่สนใจเนี่ย มันกลับกลายเป็นของดีนะ อันนี้เราว่า เห็นประโยชน์จากทุกข์เห็นประโยชน์จากความยากลำบาก ที่เกิดจากพ่อซึ่งไม่เอาใจใส่ อันนี้มันก็เป็นเพราะธรรมนะ ในความทุกข์เนี่ยนะ เมื่อรู้จักให้อภัยพ่อ มันก็เห็น ว่าสิ่งที่พ่อทำเนี่ย มันมีประโยชน์ ถ้าคนเราเนี่ยถ้าว่าเอาธรรมะ หรือนึกถึงธรรมะ นะในยามทุกข์เนี่ย มันจะช่วยลดทอนความทุกข์แล้วมันช่วยทำให้ นะได้ประโยชน์จากทุกข์ด้วย แต่ที่จริงแล้วเนี่ยเวลาไอ้เรื่องการนึกถึงธรรมะเนี่ยนะ มันไม่ ควรจะนึกถึงเฉพาะในยามทุกข์นะ ในยามสุขนี่ก็ควรจะนึกถึงธรรมะด้วย อย่าคิดแต่นึกถึงธรรมะนะเวลาทุกข์เนี่ย หรือเข้าหาธรรมเฉพาะเวลาทุกข์ ในยามสุขนี่ก็ต้องนึกถึงธรรมะด้วยเหมือนกัน เวลาประสบความสำเร็จเวลาได้รับคำชื่นชมสรรเสริญ เวลาชีวิตเนี่ยกำลังเจริญรุ่งเรือง ควรจะนึกถึงธรรมะเอาไว้ ไม่ว่าจะเป็นสัจธรรมนะหรือว่าคุณธรรมอย่างที่ว่า สัจธรรมก็คือว่า อะไรก็ไม่เที่ยงนะ วันนี้ขึ้นนะพรุ่งนี้อาจจะลงก็ได้ เวลาใครชื่นชมสรรเสริญเราก็อย่าไปหลง เพลิดเพลินนะกับคำชื่นชมนั้น พระเจ้าเนี่ยเคยตรัสสอนพระนันทิยะนะพระนันทิยะนี่ภายหลังก็เป็นพระอรหันต์ ตรัสสอนว่ายังไงนะตรัสสอนว่าเนี่ย ผู้ใดนะ เมื่อผู้ใดสรรเสริญเยินยอหรือบูชาเราด้วยสักการะ ให้จงถือว่าเนี่ย ชื่อเสียง และสักการะเหล่านั้นเนี่ย เป็นผลแห่งความดี หรือเป็นเพราะ คนอื่น สำคัญว่า เราดี ก็จะเป็นคำเตือนที่มีประโยชน์นะ เวลาคนชื่นชมสรรเสริญเราหรือว่ามีคนเอาลาภสักการะมาให้เนี่ย ถ้าไม่รู้จักพิจารณานะ มันก็จะเกิดความสำคัญตัวกูเก่งกูดี แต่พระเจ้าตรัสสอนพระนันทิยะว่าเนี่ยให้ถือว่าเนี่ยอันนี้เป็นผลแห่งความดี นะหรือเป็นเพราะเขาสำคัญว่าเราดีคือจริงๆเนี่ยเราจะไม่ได้ดีหรอกแต่ว่าเขาไปคิดว่าเราดี งั้นถ้าไปคิดว่าเราดีเราวิเศษนี่นะมันก็ทำให้เกิดกิเลสเกิดมานะ มันทำให้ไปขยายอัตตา แต่ถ้ามองว่ามันเป็นผลแห่งความดีเนี่ย มันก็ทำให้ ขยันในการที่จะทำความดีมากขึ้น พูดง่ายคือว่ายกความสำเร็จให้เป็น เรื่องของความดีไปไม่ใช่เป็นเพราะเราแต่เป็นเพราะความดี หรือไม่เช่นนั้นก็เป็นเพราะเขาสำคัญว่าหรือเขานึกว่าเราดี ที่จริงเราก็ไม่ได้ดีอะไรเท่าไหร่หรอก แต่เขาคิดว่าเราดีนะเขาก็เลยสรรเสริญเยินยอแล้วก็ บูชาด้วยลาภสักการะ แล้วมันช่วยลดนะความหลงตัว ได้นะมันทำให้ไม่ลืมตน ยิ่งกว่านั้นนะผู้ใจยังตรัสสอนพระนันทิยะว่าเนี่ย ผลแห่งความดีนะย่อมเป็นพิษแก่ผู้ไม่พิจารณา แล้วหลงไหลยึดติดในสิ่งนั้น จนกลายเป็นประมาทโมเมาโดยแท้เนี่ย คือถ้าไม่พิจารณา หรือถ้าไปหลงยินดีในผลแห่งความดีคือชื่อเสียงสรรเสริญ ลาภสักการะเนี่ย มันก็กลายเป็นพิษนะกลายเป็นโทษแก่ผู้นั้น ทำให้เกิดการหลงไหลยึดติดแล้วก็ประมาท อันนี้คือธรรมะข้อหนึ่งนะที่พึงระลึกนึกถึงอยู่เสมอนะในยามสุข มันจะได้ไม่ไปเพลิดเพลินหรือประมาทโมเมา รวมทั้ง สุขอย่างอื่นด้วยนะ ไม่ใช่สุขเพราะได้รับคำสรรเสริญหรือว่ามีคน ชื่นชมเอาลาภสักการะมาให้ สุขเพราะการมีสุขภาพดีนี่ก็สำคัญนะสุขเพราะ มีกำลังวังชาเนื่องจากเป็นหนุ่มเป็นสาว สุขเพราะไม่มีโรคนะ อันนี้ก็ต้องนึกถึง ธรรมะเอาไว้ด้วยเหมือนกันนะ อย่างนั้นนะก็ระลึกว่ามันไม่เที่ยงนะ ไอ้สังขารร่างกายเนี่ย วันนี้แข็งแรง พรุ่งนี้ก็ เจ็บป่วย อันนี้คือสิ่งที่คนส่วนใหญ่เนี่ยมองข้าม คนที่มีกำลังวังชามีสุขภาพดี ไม่ว่าจะเป็นหนุ่มสาวหรือว่ายังเป็นวัยกลางคนเนี่ย เขาเพลินในความสุขแล้วเขาก็ไม่ได้คิดว่าเนี่ย ไอ้สุขที่มีอยู่ตอนนี้เนี่ยมันเป็นของชั่วคราว วันนี้มีกำลังวังชาวันนี้มีความสดชื่นเบิกบาน แต่วันหน้ามันก็ อาจจะเป็นตรงข้าม เจ็บป่วย เวลาเจ็บป่วยแล้วเนี่ย คนจำนวนไม่น้อยเลย ก็จมอยู่กับความทุกข์นะ โดยเฉพาะป่วยด้วยโรคร้าย ป่วยจะต้องนอนติดเตียงเนี่ย ไอ้ตอนที่ไม่ป่วยตอนที่มีกำลังวังชานี่ก็ อยากจะมีอายุยืนถึงหมื่นปี แต่พอป่วยด้วยโรคร้ายนี่ อยากตายทุกวันเลย เพราะว่าทุกขเวทนาบีบคั้น หรือเพราะรู้สึกว่า ไม่รู้จะอยู่ไปทำไม ไอ้เงินทองที่หามาได้นี่ บางครั้งก็ ไม่สามารถจะช่วยเยียวยา รักษาโรคที่เป็นได้ และคนส่วนใหญ่นะก็ต้องจมอยู่กับความทุกข์เพราะการที่ไม่ได้เตรียมตัวเตรียมใจไว้เลย แต่ถ้าว่าในยามที่เราสุขเนี่ยเรานึกถึงธรรมะนึกถึงความไม่เที่ยง อย่างน้อยมันก็เป็นการเตรียมใจเอาไว้ เผื่อใจเอาไว้ก่อน แต่จะดียิ่งกว่านั้นนะถ้าหากว่า ไม่ใช่แค่เผื่อใจไว้เท่านั้นนะแต่ว่ามีการฝึกใจด้วย ฝึกใจให้มีสติฝึกใจให้มีความรู้สึกตัวฝึกใจให้มีปัญญา มีสมาธิ เพราะถึงเวลาที่เจ็บป่วยแบบนั้นเนี่ยนะ ยาแม้จะเอาไม่อยู่นะหมออาจจะช่วยไม่ได้นะแต่ว่า จิตที่ฝึกไว้ดีแล้วนี่มันช่วยได้ มันสามารถทำให้ ตระหนักว่าเนี่ยไอ้ที่ทุกข์เนี่ยมันแค่ทุกข์กายนะแต่ว่าใจไม่ทุกข์ คือทำให้เห็นชัดเลยนะว่า มันเป็นแต่กายที่ทุกข์นะแต่กูไม่ได้ทุกข์ด้วย อย่างที่อาจารย์กำพลเนี่ยท่านพิการ แต่ว่าไม่ได้ทุกข์กับความพิการ เพราะว่า ไอ้ที่พิการเนี่ยคือกายพิการนะแต่ว่า ใจไม่ได้พิการด้วย ทันทีที่เห็นธรรมเนี่ยเห็นรูปเห็นนามเนี่ย จิตเราจะความทุกข์เลย เพราะว่า เห็นชัดว่ามันไม่ใช่ เราพิการไม่ใช่กูพิการนะมันแค่กายพิการ พอเห็นนะชัดนะมันไม่มีกูที่พิการเนี่ยจิตมันออกจากความทุกข์เลย แม้เราจะทำไม่ได้ถึงขนาดนั้นนะแต่ในยามที่เจ็บป่วยเนี่ยถ้าจิตฝึกเอาไว้ดี มันช่วยได้ นะช่วยทำให้ ทุกข์แต่กายแต่ใจไม่ทุกข์นะ บางครั้งเนี่ยอาจจะ ทำอะไรไม่ค่อยได้แล้ว แต่ว่า ใจก็ไม่ทุกข์นะเพราะว่า อย่างน้อยก็มี ความรู้สึกตัวเป็นวิหารธรรมอยู่กับความรู้สึกตัว ชีวิตของคนทุกวันนี้เนี่ย ของคนสมัยใหม่เนี่ยมันไม่ได้เตรียมพร้อมให้ ไปเผชิญหรือยอมรับความเจ็บความป่วยหรือความทุกข์ นะ ที่เกิดขึ้นในชีวิตได้เลยนะไม่ใช่แค่ความเจ็บป่วยอย่างเดียวนะ รวมถึงความพลัดพรากสูญเสียด้วย สูญเสียคนรักสูญเสียของรัก ชีวิตของคนสมัยนี้เนี่ยมันไม่ได้เตรียมใจคน ผู้คนให้พร้อมที่จะเผชิญความทุกข์เลย งั้นพอเจอความทุกข์อย่างเงี้ยเสียศูนย์เลยนะ บางทีฆ่าตัวตายบางทีก็ ซึมเศร้าไปเลย แต่ถ้าว่าเราในยามที่เราสุขเนี่ยเราระลึกถึงธรรมะเอาไว้บ้าง แล้วก็ไม่ได้แค่นึกถึงอย่างเดียวนะแต่ว่า ให้เวลาการฝึกด้วย ซึ่งมันเป็นช่วงเวลาที่ดีนะเพราะว่า ตอนที่สุขภาพดีเนี่ย มันฝึกได้เต็มที่มันฝึกได้อย่างเข้มข้น แล้วเห็นผล นะได้ไม่ยาก และผลที่ว่าเนี่ยนะมันก็ช่วยรักษาใจในยามที่เจอความทุกข์ ซึ่งอย่างที่บอกนะมันมาไม่เป็นเวลา แล้วก็มันก็ไม่เข้าใครออกใคร เมื่อมันเกิดขึ้นนะก็ รับมือกับมันได้ นะ เสียทรัพย์แต่ว่าใจไม่เสียเจ็บป่วยนะป่วยแต่กายใจไม่ป่วย สูญเสียคนรักนะแต่ว่า ก็ไม่เสียศูนย์